โอเค มาถึง EP สุดท้ายกันแล้วนะครับ ของ Before you quit your job นะครับ ก่อนที่เราจะลาออกจากงาน เราต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามา wrap up กันอีกนิดนึงนะครับ EP ที่ 5 จุดเปลี่ยนชีวิตก่อนลาออกนะครับ ถามก่อนว่าถ้าเราหายไป 1 เดือนเนี่ย ธุรกิจที่เราสร้างไว้อะควบกับงานเดิมเนี่ย มันสามารถเดินไปเองได้ไหม มันสามารถที่จะแบบลูกค้าซื้อของเอง แล้วก็มีคนดูแลลูกค้าของเรา แล้วก็รับเงิน แล้วก็ทำตามระบบทุกอย่างแล้วเราหายไปเดือนนึง แล้วกลับมาแบบธุรกิจยังอยู่ ยังแบบมีเงินเข้ามาในบัญชีอ้อเงินมารอแล้ว หรือว่าเติบโตขึ้นได้ด้วย หรืออย่างถ้ายังไม่ถึงจุดนี้ <laughs> อย่าพึ่งใจเย็นๆนะครับ เอาให้มันแบบได้สักเดือนหนึ่งก่อนเนาะตอนนั้นแล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นอ่านไปว่าเหมือนเขาก็ต้องบอกเนาะว่าหารายได้ที่แบบทำให้เราอ่ะถ้าออกจากงานแล้วอ่ะมีเงินที่เราจะให้เขียนค่าใช้จ่ายของตัวเองเนาะมีเงินที่เราทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีเงินเดือนอ่ะ อีกแบบหกตอนนั้น6 เดือนไหมแบบปีหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้น่าจะต้องคิดให้ยาวกว่านั้นนะครับ สมัยนี้แล้วก็รายได้ที่มาจาก ตอนนั้นนะก็คิดนะว่าแบบเฮ้ยมันก็มีเงินเก็บแบบเป็น10เท่าของไอ้เงินเดือนแล้วด้วยแต่ว่าเกือบลืมคิดไปว่ามันเป็นเงินที่มาจาก active อีกทางหนึ่งนี่หว่า <laughs> ตรงรายได้ที่มาจากธุรกิจที่สร้างไว้ยังไม่ได้เลยยังไม่ชนะรายจ่ายของเราเนาะมันว่ายังแบบ หลักแบบหมื่นต้นหลักพันอะไรอย่างเงี้ยเออยังไม่ได้เยอะมากเนาะก็แบบคิดใหญ่ซะแล้วใจร้อนนะครับก็เลยเพื่อนๆรอบตัวที่รวยๆทั้งหลายเนี่ยก็จะ บอกว่าอย่าพึ่งนะมึงอย่าลาออกนะ <laughs> เกาะไว้ก่อนอดทนหน่อยนะอะไรเงี้ยก็เลยได้ดีทุกวันนี้นะครับอ่ะแต่ว่าผู้บางคนเข้าใจนะบางทนไม่ไหวกับงานประจำแล้วจริงๆมันเอาสุขภาพเอาเวลาไปหมดเลยนะครับ ก็รีบๆตัดสินใจประสบความสำเร็จนะ อ่ะเรื่องแรกนะครับจากผู้จัดการเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจเนาะก่อนที่เราจะลาออกเนี่ยเราต้อง แน่นอนว่าเราคิดที่จะแบบนำหน้าคนอื่นละ ในรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็มีความเป็นผู้นำแหละแล้วก็เรามีธุรกิจแล้วเนาะอันนี้ถึงจุดที่ว่าเราเริ่มสร้างธุรกิจควบกับงานประจำไปแล้วเราต้องมีการแบบสร้างแรงบันดาลใจสร้างอะไรเนาะให้ทีม <laughs> ไม่ใช่เป็นผู้บริหารอะคือไม่ได้สั่งอย่างเดียวเราต้องเป็นผู้นำก็คือทำให้คนดูปุ๊บแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนอะเขาทำตามเราเขาถึงจะ duplicate เราไงใน EP เมื่อกี้ที่เรื่องของแบบduplication ก็คือการลอกแบบทำซ้ำทำตามเรานะครับเราก็ต้องสร้างใช้แรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะคนถึงจะทำตามเราธุรกิจมันถึงจะแบบเติบโตแล้วก็เขาทำด้วยแบบถูกเรา inspire ด้วยแรงบันดาลใจที่เขาแบบมี passion ที่อยากจะทำงานแบบ mission มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างวัฒนธรรมความเชื่อวัฒนธรรมองค์กรอะไรเงี้ยที่ทำให้ทีมแบบโตไปพร้อมๆกันเนาะเราก็โอ้อันนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะกลัวคนแบบใหม่ อ่า ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะ ฟังผ่านหูไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวมันจะได้เอากลับมาใช้เนาะเดี๋ยวเราตอนสร้างธุรกิจแล้วเริ่มมีองค์กรมีคนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็ต้องมีลูกน้องมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะในธุรกิจอื่นอะเนาะเราก็ต้องมีวัฒนธรรมองค์กรเนาะมีความเชื่อเดียวกันแล้วก็ทีมโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็เรื่องของการตลาดแบบไร้คู่แข่งเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างคุณค่าที่แตกต่างนะอันนี้ก็เป็นจุดที่แบบละเอียดละเอียดนิดนึงก็คือ อย่างโมเดลธุรกิจของเราทั้งสองตัวเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็คือการแบบ key หลักเลยนะสายสัมพันธ์กับลูกค้านี่คือเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็คิดว่า AI ก็คงทดแทนไม่ได้เพราะมันคือการคุยกับคนเลยแล้วเราได้เข้าใจเขาได้พูดคุยคือไม่จำเป็นจะต้องปิดการขายหรือให้เขาแบบต้องจ่ายต้องอะไรเพิ่มเสมอหรอกแต่ว่ามันคือการแบบ relationship อะคือสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าของเราเรากับทีมของเราคนในทีมด้วยลูกค้าด้วยและลูกค้าทีมของเราเนี่ยก็เขาก็จะทำตามไงก็คือมีสายสัมพันธ์กับลูกค้าของเขาเหมือนกันแล้วก็คนในทีมของเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็การตลาดแบบเนี้ยก็คือไร้คู่แข่งเนาะมันคือลูกค้าหรือว่าทีมเนี่ยเขารักในคุณค่าของเราที่เรามอบให้เขาอะเช่นลูกค้าของเราเนี่ยเขาได้รับคุณค่าของการที่เราได้ดูแลเอาใจใส่เรา service เขาด้วยใจจริงๆเงี้ยแล้วก็แบบถึงไหนถึงกันอะไรเงี้ยเออบางทีแบบนี่มีลูกค้าแบบว่าลืมถอดปลั๊กเตารีดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เราแบบวิ่งไปจัดการให้เราก็ไปได้เนี่ยมันเป็นแบบ relationship นะที่เขาแบบอ้าวแล้วก็เขาทำโซเชียลไม่เป็นเขาใช้แบบอุปกรณ์ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราไปนั่งทำให้เขาจับมือทำที่บ้านแล้วก็ช่วยดูแลให้เขาตรงเนี้ย เขาจะไปไหนอะใช่ป่ะเออต่อให้แบบอีกยี่ห้อหนึ่งถูกกว่า ดีกว่า หรือแบบไม่ได้มากมายอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมเขาจะยังเป็นลูกค้าเราอยู่ และนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆในธุรกิจเนาะที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนนี่คือความลับของสวรรค์ที่มีรุ่นพี่ที่ทำธุรกิจใหญ่เคยบอกไว้ แล้วเราพูดเรื่องของแบบเนี้ยเราบริการลูกค้าของเราแบบอย่างเงี้ย แบบเออเนี่ยแหละมั้งที่คงจะเป็นแบบว่าคนเป็นเจ้าของอะเขาจะแบบดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดเพราะมันคือโอกาสที่ได้ดูแลเขาจะไม่แบบว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้เงินเดือน <laughs> เขาก็เลยพี่เขาเลยบอกว่ารู้ความลับของสวรรค์แล้วใช่ไหม <laughs> ที่ทำให้พี่เขารวยอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาใส่ใจลูกค้าทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็โอเค เดี๋ยวค่อยได้คุยกันอีกเยอะเลยเรื่องของแบบ service นะเดี๋ยวนี้คือเรื่องของ service นะครับ สรุปนะอะแรงจะหมดแล้ว EP ที่5นะครับสรุปเรื่องของ แนวคิดเนาะวิธีคิด3อย่างเนี่ยสรุปเลยนะทุกอย่างเนี่ยหลักการวิธีคิดนะที่เราจะประสบความสำเร็จแล้วก็มุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายได้เนี่ยไม่ว่าจะออกจากงานประจำมีอิสรภาพทางการเงินได้มีเงินเพิ่มขึ้นรวยขึ้นหรืออะไรต่างๆที่เราได้ฝันไว้เนี่ยวิธีคิดมีแค่3อย่างนะเนี่ยหลักคิด1 attitude นะจำได้ไหมทัศนคติต้องคิดบวกใช่ไหมแล้วก็คิดให้คิดช่วยเหลือคิดให้เหนือกว่านะครับด้วยการเป็นผู้ให้เนาะแล้วก็ belief ความเชื่อเชื่อมั่นเนาะเชื่อมั่นในตัวเองก่อนแล้วกันเนาะเริ่มจากเชื่อในตัวเองก่อนว่าเรานี่แหละที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเราเองได้เพราะว่าใครว่ามันจะมาเปลี่ยนชีวิตเราถ้าเราไม่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง <laughs> ใช่ไหมเนี่ยเราฟังมาถึง EP ที่ 5 แล้วเนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนเรียนรู้ได้ไง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อใช่ไหมฟังมาจนจบตรงนี้แล้วเราเรียนรู้ได้เราพัฒนาได้ต้องเชื่อก่อนว่าตัวเองพัฒนาได้ยังไปได้อีกเชื่อในตัวเองไม่มีใครเชื่อเราเลยทั้งโลกเราต้องเชื่อในตัวเองเดี๋ยวเรื่องของความเชื่อนะผมจะเอาไว้ไปจัดเป็นแบบ อีกเรื่องหนึ่งเลยแล้วก็อันนี้เป็นการถ่ายทอด ไม่ถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดพลังเลยแหละถ้าคุณอยากมีแบบชีวิตที่แม่ง แบบ ก้าวกระโดดแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอะระเบิดอะคุณต้องมีพลังของความเชื่อนะครับและเรื่องนี้โคตรมันเลยเมื่อไหร่ที่เราแบบได้รับพลังความเชื่อนะแล้วมันเกิดขึ้นข้างในนะเราจะแบบรู้สึกมีพลังมากๆเราจะกล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ด้วยความเชื่อ belief นะครับเชื่อมั่นนะเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่าเรารวยขึ้นได้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นได้เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้นะครับถ้าเชื่อเดี๋ยวเราจะทำตามสิ่งที่เราเชื่อเองนะครับแล้วก็ commitment เนาะเราก็ต้องมีความแบบ สัญญากับตัวเองนะว่าแน่วแน่เราต้องเขาเรียกว่าไงอะรักษาความฝันของตัวเองเนาะรักษาสัญญากับตัวเองอะเราต้องรักษาสัญญากับตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิตแล้วจะอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะเจอปัญหาอุปสรรคมารผจญอะไรต่างๆนะ commitment เรานะถ้ามันชัดเจนนะมันแน่นนะเราจะผ่านมันไปได้ทุกปัญหาบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เราผ่านไม่ได้อะอยู่ที่ใจล้วนๆนะครับแล้วก็สุดท้าย <laughs> คลิปนี้สั้นมากเลย คลิปนี้สั้นมากเลยสุดท้ายนะคำถามก่อนที่เราจะตัดสินใจลาออกเลยนะครับผมจำได้อันนี้ผมเพิ่งเขียนมาใหม่ Do you have a plan คุณมีแผนหรือยังจะลาออกไม่อยากทำแล้วงานนี้อยากเปลี่ยนงานอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะทำนู่นทำนี่คุณมีแผนแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีแผน หยุดคิดที่จะลาออกนะอันนี้พูดเอามาจากอันนี้คอนเทนต์นี้มันเล่มนี้เนาะก็ต้องพูดถึงเล่มนี้ก่อนถ้าจะลาออกแล้วเนี่ยโหแบบลาออกเลยได้ไหมไม่อยากทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปทำธุรกิจเลยลาออกแล้วเดี๋ยวไปทำธุรกิจเลยเนี่ยเดี๋ยวทำได้แต่เข้าใจอยู่ว่ามันคืออะไรอย่าพึ่งใจเย็นๆนะครับถ้ายังไม่มีแผนและยังไม่ได้มีความรู้เนาะเรียนรู้ก่อนวางแผนให้เรียบร้อยก่อนที่จะลาออกจากงานแล้วไปทำนะครับมันสามารถที่จะออกแบบได้มันไม่จำเป็นจะต้องลาออกแล้วมาทำเท่านั้นน่ะนึกออกไหมเราอะไปจำกัด ความคิดตัวเองในหัวไงถ้าเราเปิดกรอบความคิดเราว่าเอ้ยมันไม่ต้องแบบนั้นก็ได้มันทำแบบนี้ก็ได้แบบไหนก็ได้ออกแบบได้หมดอะชีวิตจะออกแบบได้เราเริ่มออกแบบจากภายในก่อนวันนี้เราเริ่ม สร้างอิสรภาพทางความคิดให้ตัวเองก่อนให้เป็นคนที่แบบเลือกได้ก่อนว่าจะคิดยังไงอะถ้าความคิดตัวเองยังเลือกไม่ได้ยังตีกรอบความคิดตัวเองนะ ข้างในไม่มีอิสรภาพภายนอกนะชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะไม่มีวันได้อิสรภาพเหมือนกันนะครับก็ จุดเปลี่ยนชีวิตก่อนลาออก ถามตัวเองให้ดี แล้วมีแผนรองรับไว้ แล้วทำตามแผนให้มันได้ผลก่อนนะครับ แล้วค่อยลาออก โอเค จบแล้ว before you quit your job นะครับ นี่คือพยายามจะเล่าทั้งหมดจากประสบการณ์จริงที่ผมอ่านเล่มนี้ แล้วก็ได้เอาไปประยุกต์ใช้จนมันเห็นผล แล้วก็เปลี่ยนชีวิตมาแล้ว ก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากเรียนด้วยกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ